ไล่มานะคะทุกคน Yeah, I want to know how many kilo for the cow at the moment for the cow if you say. Baby. No, no, he doesn't want. โอ้ยโอ้ยดูดูอย่าบังคับน้อง อย่าบังคับน้อง น้องไม่ลง Wanna kiss mommy?
Yeah.
Why? <laughs>
'Cause I love you.
No kiss my head. Kiss. โอ้ย naughty. <laughs> Love me a lot, yeah, naughty boy. It's okay.
Yeah.
Love you too. สวัสดีค่ะสะใภ้ฟาร์มแดนจิงโจ้นะคะ คือเอไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างยุ่งแต่กับลูกนะคะ วันนี้เอก็เลยจะพาทุกคนมาอัปเดตวัวที่ฟาร์มกันนะคะ เพราะว่าที่ออสเตรเลียต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คือมันแรงมากมันแรงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ แต่เอก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ที่ไทยเป็นยังไงมั่งนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนรู้ค่ะว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ต้องบอกทุกคนว่าราคาตอนนี้ที่ออสเตรเลีย คือราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ทุกคน แต่ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ค่ะ เพราะว่าราคาก็ไม่ต่ำหรือว่าสูงมากจนเกินไปนะคะ ตอนนี้เราก็คือต้องบอกว่าปีนี้เราทยอยขายวัวออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็น่าจะ1ใน 3ส่วนแล้วนะคะสำหรับฟาร์มที่วัววันนี้ก็จะขายอีกสักประมาณ10ตัวค่ะ ทุกคน10อาจจะ10หรือ20ตัวนะคะเอาวัวไปซะแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเขาจะขายกันในราคาที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังไล่มานะคะทุกคน ฝูงนี้มีแต่แองกัสนะคะ ไม่มีชาโลเล่ผสมจ้า อันนี้จะลูกวัวกับแม่วัว คือจริงๆเราขายแม่พันธุ์ออกไปเยอะแล้วนะคะ หมายถึงวัวที่เคยผ่านการมีลูกแล้วนะคะ ขายออกไปเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะประมาณว่ามีวัวแม่พันธุ์กับวัวสาวผสมกันนะคะ ปีนี้เราจะเก็บวัวสาวไว้เยอะนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำค่ะ น้ำมีน้อยค่ะ ก็เลยต้องเก็บวัวที่มันตัวเล็ก วัวที่ไม่กินน้ำเยอะนะคะไว้ Look what daddy doing? เออกำลังไล่วัวเข้ากรงโอ้ย hello baby.
No, he no, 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 he doesn't want. โอ้ยโอ้ยดูดูอย่าบังคับน้อง อย่าบังคับน้อง น้องไม่ลองบังคับน้องนี่ที่หนึ่งเลย Yeah, okay, naughty, okay. โอเค <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์คุณสามีกันนะคะ ว่าเขาจะขายวัวกี่ตัว How many you gonna sell the cows, cow or calf, heifer?
I'm gonna wean all these calves now. I'm wean them.
What do you mean?
I'm weaning them.
Huh?
I'm weaning them.
Are you not gonna sell tomorrow?
No, I said I'm selling Charolais calves
Sell a calf.
from Trippers.
อ๋อ
These are too small.
อ๋อ
Oh, the bigger ones I keep because they're heifers.
อ๋อ
Bigger heifers I keep.
อ๋อ yeah.
But the rest of them are too small to sell. So that's why I sell the Charolais.
อืม อ๋อเขาจะไม่ได้ขายฝูงนี้นะคะ จะขายอีกฝูงที่ทีโพจะขายชาโลเล่แต่อันนี้คือจะแยกลูกวัวกับแม่วัวออกจากกัน อ๋อเหมือนทุกๆปีที่เราทำกันนะคะ I'm so you give something to them at the party. What is this?
Big prod, isn't it?
เว้ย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 เอาเอาเอาทำอะไร <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อวันนี้จะทำอะไร วันนี้จะทำอะไร วันนี้จะไปไล่วัวกับ daddy ใช่ไหมลูก ไป let's go, let's go. ไม่ใช่มาตีแม่ไม่เอาไม่เอา
Well, that's normal.
I know.
Normal Australian Western District weather. This is the start of the Western District here.
Yeah. Yeah.
This.
คือช่วงนี้ก็จะเริ่มอากาศหนาว แล้วก็ลมแรงนะคะทุกคน เมื่อกี้ที่เอบอกว่าจะขายวัวใช่ไหมคะ ก็คือเรา จะ
Look at this heifer here.
ขายอีกล็อตล็อตนึงไม่ใช่ล็อตนี้นะ คะล็อตนี้คือเราจะแยก
This one here.
ลูกวัวออก
This one we had in the calf.
จากแม่วัวก่อน ให้เขาหย่านมก่อน แต่เราจะขายวัวชาโลเล่กันจะไม่ ได้ขาย
This one here.
แองกัส Pardon?
This one.
What is it, this?
This heifer.
What's wrong?
That's a nice heifer. She'll be calving in a couple of months' time.
Yeah.
Yeah.
ที่เห็นอยู่ตัวเนี้ยคือกำลังท้องนะคะทุกคน สวยไหมสวยไหมเขาบอกว่าตัวเนี้ยเขาชอบสวยมาก ตัวนี้สวย คือปีนี้อาจจะแล้งนิดนึง แต่ก็วัวก็ยังโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้ผอมมากก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะทุกคน
Don't get
คือ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังลูกวัวมันจะคิกระวังลูกวัวจะเตะเพราะคราวที่แล้วเนี่ย คุณสามีโดนลูกวัวเตะไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ก็ เดินไม่ได้อยู่พักหนึ่ง เจ็บอยู่เป็นเดือนค่ะทุกคน โอ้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  be careful วิน Yeah. 1 2 3 This is a heifer. คือที่เห็นนี่คือท้องอยู่นะคะทุกคน น่าจะประมาณ 4-5 เดือนค่ะกำลังท้องประมาณ 4-5 เดือน ช่วงท้องนี่วัวก็อาจจะผอมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า สารอาหารก็ตกไปอยู่ที่ลูกด้วย Why you want to kiss mommy for?
'Cause I love you.
Oh. Want to kiss mommy?
Yeah.
Why?
'Cause I love you.
<laughs> Not kiss my head. Kiss, kiss.
Okay.
Oh, naughty. <laughs> Love me a lot, yeah, naughty boy. It's okay.
Yeah.
Love you too. What about that baby? What about that boy? Boy. หนาวไหมลูก หนาวไหม <laughs> อะไร หนาวปะล่ะ <laughs> ชอบกล่องลูกเรา ลูกใครเอ่ย ดูดูดูน้องบังมิดเลย บังน้องมิดเลย
เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังยุ่งนะคะ เดี๋ยวให้เขาทำงานไปก่อนเดี๋ยวเอจะสอบถามราคาให้นะคะ ว่าตอนนี้ราคาตกอยู่ที่กิโลเท่าไหร่นะคะท้ายๆคลิปเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะคะ
Yeah? อัน อ๋อ กำลังจะเอาวอออกอ๋อ I just want to see the red tag first. ทุกคนเห็น จะให้ดู red tag สักหน่อยอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ เอาออกไปละ นี่ก็คือจะเอาแม่วัว ตรงนี้ออกไปแล้วนะคะ Here, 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 the last one.
This one.
Yeah.
This one, yeah?
Oh, this one as well. This one?
Yeah, from somewhere.
อันนี้คอมเมเนลนะคะ อันนี้เป็นวัวสาวๆ ยังไม่ได้ผสมพันธุ์ เอาไปแล้วไปแล้ว this one this one this one the back อ๋อ เอาไม่เจอละเห็นไหมคะทุกคนตรงนั้นน่ะตัวนั้นน่ะสีแดงๆค่ะ โอ้ยไปหาสีแดงๆให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัวสาว แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาดูให้ เมื่อกี้เขาไล่ออกไปแล้ว มองหา ตัวแท็กสีแดงๆนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมั่ง เพราะว่าจะให้ดูว่าเป็นวัวที่เราจะผสมพันธุ์ ในปีนี้นะคะ ทุกคน คือที่เอบอกว่า เสียงดังวัวเสียงดังมากเลย คือ ถ้า9 เดือนเนี่ย ถ้าตัวมันใหญ่อะก็คือผสมพันธุ์ได้ใช่ไหมคะ คือมี FC ของเราถามมาว่าวัวประมาณกี่เดือน ถึงจะผสมพันธุ์ได้ คือที่เอ๋เคยบอกว่า9 เดือน 10 เดือนอะไรอย่างเงี้ยผสมพันธุ์ได้ เพราะว่าอันนั้นคือเขาตัวโตสมบูรณ์มากนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือ
Now watch out for the mad cow.
ปีกว่าขึ้น ไป Pardon? Yeah.
I'm going to see.
Oh, what happened this one? ตัวนี้ทำไมเจ็บขา เห็นไหมคะทุกคนถ้ามองก็จะเห็นตัวที่แท็กสีแดงๆนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ดูแบบเต็มๆนะคะ นี่นี่ตัวนี้ก็ใช่ตัวที่อยู่ข้างหลังเขาว่า ตัวนั้นก็ใช่ อันนั้นเป็นวัวสาวเลยนะคะ ให้ดู ตัวที่ เขาจะอยู่ประมาณปีครึ่งอ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้มองไกลๆไม่เห็นเดี๋ยวจะหาให้ดูนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน นี่ค่ะทุกคน นี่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 ตัวนี้เลย อันนี้คือ ปีครึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่ลักษณะของแม่วัวที่เราจะเอาผสมพันธุ์ในปีนี้ค่ะทุกคน ช่วงเดือน6เดือน7นะคะ นี่นี่นี่สองตัวเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะ อย่างนี้เลยนะคะ วัวสาวค่ะ ดีมากสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่ผ่านการมีลูกมาแล้วน่าจะ ไม่แน่ใจต้องถามคุณสามีว่ากี่เดือน เห็นไหมคะสามตัว นั้นอะแท็กซี่
There's the mad cow.
Pardon?
That's the mad cow there.
Yeah. อันนี้ก็เป็นวัวแม่พันธุ์ที่ดี น่าเห็นไหมสามตัวอาจจะตัวเล็กกว่าแม่พันธุ์ตัวนี้ตัวที่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือจะสูงสูงหน่อย ถ้าเป็น heifer ถ้าเป็นวัวสาวนะคะ heifer heifer ก็คือวัวสาวนะคะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า heifer เขายืนบังอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีใกล้ๆนะคะนั่นๆๆหลบไปละ Come on หลบหน่อยหลบหน่อย ลูกวัวแต่ลูกวัวก็สมบูรณ์มากนะคะ สวยมากเลยเป็นลูกวัวปลายปีที่แล้วนี่เอง ตอนนี้เดือน 4เนาะ April May เดือน5สิเดือนนี้เดือน5นะทุกคน ประมาณ5 5 6 7เดือน อันนี้วัวประมาณ6-7เดือนนะคะ แล้วก็จะเอาออกจาก แม่พันธุ์ละ เพราะว่าอีกประมาณไม่เกิน3เดือนเดี๋ยวก็วัวก็จะเริ่มคลอดลูกแล้วนะคะทุกคน นี่นี่นี่เลยนี่เลย วัวสาวสวยไหมคะ นี่แหละค่ะทุกคนที่ใครที่อยากรู้ว่า วัวสาว ที่ผสมพันธุ์ครั้งแรกนี้จะอายุเท่าไหร่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เข้าฝูงเลยค่ะนี่ค่ะ2ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือจะอยู่ผสมกันแล้วนะคะ ทั้ง วัวลูกวัว วัวแม่พันธุ์แล้วก็วัวสาวอยู่ในล็อตนี้นะคะ อยู่ในล็อตเดียวกัน ให้ดูลักษณะนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเขาจะผสมพันธุ์กันยังไงนี่เลยค่ะ Come on ตัวเอง มาให้ดูลักษณะหน่อยแล้ว แล้ว อันนี้คือเป็นวัวที่ฟาร์มเราเองนะคะ ที่เรา keep ไว้เพราะว่าเราไม่ได้ขายปีที่แล้ว เราก็จะ keep ไว้เป็นแม่พันธุ์ แต่ว่าตัวผู้ เราก็จะขายนะคะ คือ process ของเราเวลาขายเนี่ย ถ้าเกิดเก็บแม่พันธุ์ ไว้ เราก็อาจจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์นะคะ ก็คือขายพ่อพันธุ์ออกแล้วก็เอาพ่อพันธุ์ตัวใหม่เข้ามา เพราะว่าพ่อกับลูกผสมพันธุ์กันไม่ได้นะคะ ทุกคน คือแม่พันธุ์สาวเนี่ยเราก็จะต้องใช้วัวพ่อพันธุ์ตัวเล็กนะคะ เป็นพ่อพันธุ์เหมือนกัน เป็นพ่อพันธุ์ใหม่เหมือนกัน เหมือนกับแม่วัวสาวอาจ จะอยู่ที่ฟาร์มเราประมาณ 2-3 ปีก็น่าจะโอเค ต้องดูที่ลักษณะด้วยนะคะ ว่าเขาตัว ใหญ่ไหม ถ้าใหญ่ก็ต้องคัดออกค่ะ ใช้กับวัวสาวไม่ได้ ดูสิตัวนั้น เป็นไรเป็นไร ตัวเล็กๆนี่ ขนเยอะนะคะทุกคน ขนหนามากเลย ตัวโตๆนี่ขนก็จะไม่เท่าไหร่แต่ก็พอดีนะคะ ช่วงนี้คือมันจะอากาศค่อนข้างเย็นอากาศหนาวแล้วก็ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ ดีใจมากเลยฝนตก เพราะว่าที่ฟาร์มเราค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะคะ เพราะว่า วัวเนี่ยมันกินน้ำเยอะอะ คือแล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเจาะน้ำประปาไม่ใช่น้ำประปาดิเจาะน้ำบาดาลเหมือนที่บ้านเราทำไม่ได้ด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าดินที่นี่มัน ไม่เก็บกักน้ำค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะดินร่วนปนทรายนะคะคือบ้านเราถ้าเกิดเจาะน้ำบาดาลนะคะ แป๊บเดียวมันก็จะเจอตาน้ำใช่ไหมคะแต่ที่นี่เนี่ยคือ
10เท่าบ้านเราเลยค่ะถึงจะเจอ หรือไม่บางครั้งก็ไม่เจอด้วยนะคะ คือเราต้องขุดบ่อเอาค่ะ ขุดบ่อเก็บกักน้ำด้วยค่ะ มีเยอะมากเลยบ่อที่บ้านเราแต่ก็คือก็ยังไม่เพียงพอนะคะ ต้องดูปริมาณในการเลี้ยงวัวด้วยว่าเราเลี้ยงเยอะแค่ไหน ถ้าน้ำไม่พอเราก็ต้องปล่อยออกเหมือนปีนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้เราขายเยอะเลยค่ะ ขายเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน
These calves.
ว่า
I don't think they're big enough.
Don't need to sell yet. It's still small.
Yeah.
I don't think that is a good price to sell now.
No.
You got what you gonna sell at cheaper? The heifer?
Steers and heifers.
Steer and heifer, they're big enough.
Yeah, some of the Charolais.
How many?
About 8 or 10.
โอเค เขาบอกว่า คือดูตรงนี้แล้วคือลูกวัวอาจจะยังไม่โตเต็มที่ที่จะขาย แต่ว่าอีกฟาร์มหนึ่งน่าจะขายได้ ก็จะขายสักประมาณ10กว่าตัวค่ะ อาจจะขายลูกวัวกับอะไรนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรลืมแล้ว <laughs> You gonna sell the steer and what the heifer?
Yeah.
กับวัวสาวค่ะ ขายวัวตัวผู้วัวน้อยกับวัวสาว อาจจะเป็นชาโลเล่ไม่ได้ขายแองกัสนะคะ แต่ว่าที่ทิปเปอร์เนี่ยคือวัวมันจะตัวโตกว่านี้
See the little steers? See that little one there?
What? Yeah, what?
They're too small.
Yeah, it's too small.
The bigger heifers I'll keep
อืม
myself.
อืม
They're like that one and that one.
Yeah เขากำลังดู
I'll keep them.
โอเค เขา กำลัง
And that one.
Yeah,
And that one.
yep. ก็กำลังเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ คือเราจะเก็บไว้ ก็จะไม่ขายก็ดูว่าตัวไหนที่พอจะขายได้แล้วตัวไหนที่จะเก็บ ตอนนี้ก็น่าจะเก็บไว้นะคะ ทุกคนเพราะลักษณะสวยค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ตัวนี้คือตัวที่เราจะเก็บค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้ด้วย สูง คือที่ฟาร์มเราส่วนมากจะขายลูกวัวค่ะ คือลูกวัวนี่ที่แน่ๆคือขายทุกปีค่ะ เก็บแม่พันธุ์ไว้ คือ process ของเราจะขายลูกวัวไม่ได้ขายวัวที่แบบเป็นเนื้อแล้วต้องเข้าโรงฆ่าสัตว์นะคะไม่ใช่ แต่เป็น process ของเราก็คือ ขายลูกวัวแล้วก็ฟาร์มอื่นเขาก็จะมาซื้อไปเลี้ยงต่ออะค่ะทุกคน กำลังกิน hay นะคะ ลูกวัว ไม่รู้เจ้าของวัวเดินไปไหนแล้วเดี๋ยวจะไปตามหานะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปถามว่าตอนเนี้ยราคาตลาดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะบอกทุกคนนะคะ ให้ลูกวัวกินหญ้าไปก่อนแล้วกัน Bye bye ลูกวัว Yeah, I want to know how many kilo for the calf at the moment for the cow if we sell.
About $3 a kilo.
Maybe up and down, we don't know yet, yeah. <laughs> No.
อุ๊ยพอลูกเล่นบอลกัน
Yeah, that wasn't really a good
Okay, hopefully we gonna sell the good price for this year again, yeah, for this time.
Yeah. Oh, you just have to
Okay, thank you. Huh?
pick and choose what the market wants at the time.
Yeah, depend on the market.
They try and pick the market and pick what people want.
Yeah, okay, bye.
Yeah, man.
Thank you so much. Bye.
You're most welcome, dear.
<laughs>